กล้ามเนื้อกับไขมันอะไรมีประโยชน์กว่ากันสำหรับร่างกาย
อ๋อครับ
เออ
เอ่อโหอันนี้คือเดือดจริงอ่ะ
เออ
เอาถามก่อนอ่ะถามคนในไลฟ์เนี่ยนะครับกล้ามเนื้อกับไขมันอะไรที่ร่างกายเห็นว่ามีคุณค่ามากกว่ากันอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
เอ อนะครับ เฉลยเลยกันขี้เกียจรอ นะ <laughs> ครับ เชื่อหรือไม่ ไขมันมีคุณค่ากับร่างกายของเรามากกว่ากล้ามเนื้อ จริงๆแล้วอะครับร่างกายของเราไม่ได้ต้องการมีกล้ามเนื้อเยอะ
หนาวช็อกกันทั้งไลฟ์เลยตอนนี้
ช็อกกันทั้งไลฟ์เลย เอาไหนบอกกล้ามเนื้อมันดีไงใช่มันดีต่อรูปร่างของเราแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของการมีชีวิตอยู่นะครับ
อืม
กล้ามเนื้อไม่สามารถช่วยให้เรา มีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวเหมือนกับที่ไขมันทำได้
เออ
ไขมันส่วนเกินที่เราเก็บสะสมไว้ตามหน้าตามหน้าท้องตามต้นขาตามก้นตามแขนนะครับมันคือพลังงานสำรองที่ร่างกายเก็บกักไว้ และเอาไว้จะถูกใช้ก็ต่อเมื่อร่างกายมีภัยหรือมีความจำเป็นต้องใช้มัน ถ้าเราไม่มีการกินอาหารใช่ไหมครับผมหรือมีสภาวะอดอาหารนะครับร่างกายจะแตกตัวเอาตัวของกรดไขมันอิสระพวกนี้นะครับมาใช้และที่มันเดือดไปกว่านั้นคือสมองมันจะไปดึงในสิ่งที่เรียกว่า glycerol backbone คือกลีเซอรอลคือไตรกลีเซอไรด์ใช่ไหมครับผมนะครับก็จะมีสามพันธะแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วจะมีตัวของ backbone คือจะมีตัวของตัวยึดพันธะสามพันธะนี้ไว้นะครับร่างกายแม่งเก่งถึงขนาดแบบว่าสามารถกระชากเอาตัวของกระดูกสันหลังของไอ้กลีเซอรอลตัวนี้นะครับผมไอ้กระดูกสันหลังตัวนี้นะครับออกไปแล้วย่อยกลายเป็นน้ำตาลส่งให้สมองได้อีก
อ่ะ
โหยร่างกายแม่งเดือดมากนะครับผมดังนั้นตัวของไขมันเนี่ยนะครับมันถึงมีคุณค่าอย่างมากต่อร่างกายของเราครับมันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมมันถึงเอาออกได้ยากเย็นขนาดนี้ ในขณะที่กล้ามเนื้อร่างกายไม่ได้อยากมีมากขนาดนั้นเพราะร่าง
เป็นของฟุ่มเฟือย
เพราะกล้ามเนื้อคือสิ่งที่เรียกว่า metabolic tissue คือเนื้อเยื่อแห่งการใช้พลังงานเนื้อเยื่อแห่งการเผาผลาญนะครับ ถ้ามีเนื้อเยื่อตรงนี้มากๆร่างกายจะใช้พลังงานสิ้นเปลืองไม่ว่าจะเป็นใช้แป้งใช้ไขมันแม่งใช้ทุกอย่างนะครับผมเผายิ่งสังเกตไหมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ได้มีเล่นเวทสักแป๊บหนึ่งเนี่ยสักประมาณสองอาทิตย์เราจะเจอว่าเฮ้ยเชี่ยแม่งฟีบว่ะแม่งนิ่มว่ะเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยนะครับเพราะอะไรรู้ป่ะร่างกายมันบอกว่าเอ้า
เออ ฟีบว่ะ เออ ก็ไม่จำเป็นต้องมีเนี่ยเออ
ก็ไม่ได้ใช้งานนี่ก็มึงไม่ได้ใช้งานกูจะเก็บไว้ทำไมอ่ะกูไม่อยากมีอยู่แล้วงั้นกูก็ย่อยโปรตีนทิ้งเอาไปเลย
เออ เออ เออจบจบ
เออ จบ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 กูจะได้มีชีวิตอยู่กล้ามเนื้อแม่งคือภาระอะไรเงี้ยครับและอีกอย่างหนึ่งนะในตัวกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะมีตัวของโปรตีนตัวหนึ่งชื่อว่าไมโอสแตติน
เออ อืม
ไมโอสแตตินนะผมถ้าดูในงานวิจัยมันคือโปรตีนชนิดที่ยับยั้งการ สร้างกล้ามเนื้อในร่างกายของมนุษย์ มีทุกคนผมบอกเลยมีทุกคนนะครับผมดังนั้นนะครับบอกเลยว่าการลดไขมันว่ายากแล้วการสร้างกล้ามเนื้อแม่งยากกว่าเพราะแม่งมีตัวโปรตีนมายับยั้งการเติบโตของกล้ามเนื้อเนี่ยเพราะงั้นนะผมผมบอกเลยว่าคือเราต้องให้เหตุผลที่เยอะมากพอในเรื่องของการ พัฒนารูปร่างอะสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เผาไขมันมันไม่ใช่แบบว่าคือผมเกลียดคำนี้ขอโทษด้วยถ้าเกิดผมไปพูดกระทบใครถ้าเกิดว่ามี
อืม
influ ที่อยู่ในนี้นะครับ ลดไขมันง่ายๆด้วยวิธีการนี้สิหนึ่ง สอง สาม สี่สร้างกล้ามเนื้อง่ายๆด้วยสิ่งนี้สิหนึ่ง สอง สาม สี่บ้าเปล่าโหกว่าจะได้มาแต่ละขีดเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยโอ้โหยากยิ่งยิ่งลดไขมันเนี่ยโอ้โหมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายมันก็ต้องให้เหตุผลถูกป่ะนะครับดังนั้นนะครับบอกเลยว่าเนี่ยแหละคือความเป็นจริงของร่างกายมนุษย์ครับผม
เอ้ยงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำคอนเทนต์ดีกว่าลดไขมันง่ายๆใช้แค่ดัมเบลไง
ฮะ จ้ะ แล้วแต่